สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับมาติดตามข่าวสารวอลเลย์บอลกันต่อมาดูโปรแกรมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายชาลเลนจ์คัพ สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีทีมที่ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ สี่ ทีมและทีมที่จะต้องหล่นมาจากอันดับ ห้าถึงแปด นะครับรวมถึงทีมที่กำลังชิงอันดับ เก้าถึงสิบสอง กันอยู่เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลกันเลยครับ คู่ระหว่างคาซัคสถานพบกับออสเตรเลียผลปรากฏคาซัคสถานเอาชนะออสเตรเลียไปได้ สามต่อหนึ่ง เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบห้าต่อสิบแปด แล้วก็ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบเอ็ด ทำให้คาซัคสถานเข้าสู่รอบรองชนะเลิศนะครับส่วนออสเตรเลียหล่นมาจับอันดับที่ ห้าถึงแปด ครับ คู่ต่อมาครับเป็นจีนพบกับกาตาร์ผลปรากฏจีนแพ้กาตาร์ไป ศูนย์ต่อสาม เซตด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า สิบเก้าต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ทำให้กาตาร์เข้าสู่รอบรองชนะเลิศส่วนจีนหล่นมาจัดอันดับที่ ห้าถึงแปด ครับ คู่ต่อมาเป็นปากีสถานพบกับเวียดนามผลปรากฏปากีสถานเอาชนะเวียดนามไปได้ สามต่อสอง เซตด้วยสกอร์ สิบเก้าต่อยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสาม ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า แล้วก็ สิบห้าต่อสิบสอง ทำให้ปากีสถานเข้าสู่รอบรองชนะเลิศส่วนทางด้านเวียดนามนะครับหล่นมาจากอันดับที่ ห้าถึงแปด แล้วก็คู่ของเกาหลีใต้พบกับบาเรนผลปรากฏ บาเรนแพ้เกาหลีใต้ไป สองต่อสาม เซตด้วยสกอร์ ยี่สิบสี่ต่อยี่สิบหก สามสิบต่อสามสิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง แล้วก็ สิบสองต่อสิบห้า ทำให้ทางด้านเกาหลีใต้นะครับเข้าสู่รอบรองชนะเลิศส่วนทางด้านบาเรน หล่นมาจัดอันดับที่ ห้าถึงแปด นี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันนะครับในเมื่อวานนี้ซึ่ง ก็ สรุปได้ว่านะครับสี่ทีมที่ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศก็จะมีทางด้าน คาซัคสถานกาตาร์ ปากีสถานแล้วก็เกาหลีใต้นะครับ และทีนี้นะครับคุณผู้ชมทีมชาติไทยมีแข่งขันจัดอันดับชิงที่เก้าในวันนี้แล้วก็โปรแกรมการแข่งขันแต่ละคู่ดังนี้นะครับตอนนี้แข่งขันกันอยู่นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีแข่งขันกันอยู่ตอนนี้ก็คืออินโดนีเซียพบกับไต้หวัน แล้วก็เวลาต่อมาคือ สิบแปดนาฬิกาครับทีมชาติไทยจะพบกับฟิลิปปินส์เป็นการแข่งขันชิงอันดับที่เก้านะครับซึ่งฟิลิปปินส์เอาชนะอินโดนีเซียมาได้ส่วนทางด้านทีมชาติไทยเนี่ยเอาชนะไต้หวันมาได้ แล้วก็มีรอบจัดอันดับ ห้าถึงแปด นะครับ ซึ่งเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีจีนจะพบกับออสเตรเลียแล้วก็เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาบาเรนจะพบกับเวียดนามนี่คือโปรแกรมการแข่งขันครับทีนี้นะครับเราก็มาชมเชียร์กันครับคุณผู้ชม คู่ไหนที่คุณผู้ชมชื่นชอบนะครับก็ชมเชียร์กันแต่ว่าก็อย่าลืมเชียร์วอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยด้วยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง volleyball world นะครับคุณผู้ชมซึ่ง แอดมินแปะลิงก์เอาไว้ให้เหมือนเดิมนะครับสามารถกดเข้าไปชมถ่ายทอดสดได้ทันทีเลยนะครับตามเวลาที่กำหนดด้วยนะอันนี้ก็เป็นรายละเอียดครับก็สำหรับทางด้านทีมชาติไทยนะครับก็ถือได้ว่าเป็นแชมป์เก่าแต่ว่าก็ตกรอบแรกไปนะครับตอนนี้ก็ชิงอันดับที่เก้าก็มาชมเชียร์เป็นกำลังใจให้กันซึ่งในชุดนี้นะครับก็ไม่เหมือนชุดก่อนเนื่องจากว่ามีการเปลี่ยนผู้เล่นหลายคนเหมือนกันนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยนะครับก็มาดูในเรื่องของการพัฒนาศักยภาพวอลเลย์บอลชายทีมชาติไทยกันต่อแล้วก็มาติดตามกันนะครับว่าชาเลนจ์คัพเนี่ย จะเป็นทีมชาติไหนที่จะได้แชมป์ในปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งนะครับสามารถที่จะไต่เต้าไปถึงชั้น วี เอ็น แอล ได้ถ้าเกิดว่าได้แชมป์ชาเลนจ์คัพแล้วก็ไปแข่งขัน Challenger ถ้าทีมไหนได้ Challenger Cup นะครับเป็นแชมป์เนี่ยก็จะไปถึงชั้น วี เอ็น แอล นั่นเองส่วนชั้น วี เอ็น แอล ของวอลเลย์บอลชายนะครับถ้าเกิดว่าทีมไหนอยู่อันดับสุดท้ายก็จะหล่นลงมาจากชั้น วี เอ็น แอล นั่นเองนะครับก็มาแข่ง Challenge Cup ใหม่ Challenger Cup ต่อไปนะครับแล้วก็ไต่เต้าไปใหม่อันนี้เป็นในส่วนของกฎกติกานั่นเองครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารวอลเลย์บอลและกีฬาสวัสดีครับ